อ่ะ เด็กๆร้องพร้อมกันเลยค่ะ เพลงโดเรมอนเคยฟังนะลูก Escalate Escalate อ่ะเดี๋ยวฉันร้องเองสมตุ๋ย Escalate increase augment maximize raise mount grow โดเรมอนแมวน้อยใจดี multiply skyrocket multiply skyrocket อีกหนึ่งรอบนะคะ ออกเสียงพร้อมกันก่อน escalate เก่งมากค่ะ increase augment maximize raise mount soar grow โดเรมอนแมวน้อยใจดี multiply skyrocket ร้องพร้อมกันค่ะ one two three let's go escalate increase augment maximize raise mount grow โดเรมอนแมวน้อยใจดี multiply skyrocket multiply skyrocket yeah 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 ขอเสียงปรบมือให้ครูเลดี้เก๋ๆด้วยค่ะ คอโยกแล้วหนึ่งคำพวกนี้จำไว้เลยนะคะ แปลว่าเพิ่มขึ้นค่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะเด็กๆสู้ๆนะ นี่ค่ะ เขาบอก which of the following information is not provided ในข้อมูลไหนที่ไม่ได้ provided มีอยู่ใน advertisement เรามาดูกันค่ะ อันแรกนางบอกว่า whether the viewers viewers แปลว่าผู้อ่านค่ะนะผู้อ่าน can browse browse เป็นกริยาแปลว่าสามารถหา contents เนื้อหาใน books ได้นะผู้อ่านสามารถ search ว่า content นี้อยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน The number of books number แปลว่าจำนวนจำนวนของหนังสือที่ได้ sold ได้ถูกขาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เฮ้ย หนังสือขายไปแล้วกี่เล่มมีหรือเปล่า หรือข้อ 3 how many people จำนวนกี่คนที่ได้ rate rate มีการ rate หนังสือว่าหนังสือเนี้ยดีได้กี่ดาว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีไหม ต่อไป appropriate age group for readers นะคะ appropriate แปลว่าเหมาะสมค่ะ เป็น adjective แปลว่าเหมาะสม เท่ากับคำว่า suitable suitable นะคะแปลว่าเหมาะสม เขาบอกว่ากลุ่มอายุที่เหมาะสมในการอ่าน